จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริกกับมอร์ตี้ต้องตกลงไปอยู่ในหลุมดูดกลืนความกลัวและทำให้พวกเขาต้องเจอกับสิ่งที่เลวร้ายในจิตใจทว่าในความมืดมิดนั้นกลับมีแสงสว่างเมื่อริกได้เจอกับไดแอนเมียที่เสียชีวิตไปแล้วอีกครั้งเอาล่ะสิครับเธอกลับมาได้ยังไงและมันจะจบลงแบบไหนไปหาคำตอบกันได้ในสรุปริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่ 7 ตอนสุดท้ายครับ ยังไงต้องขออภัยทุกคนที่คลิปสรุปมาช้านะครับทุกคนเพราะตอนนี้มันเป็นตอนที่เข้มมากๆครับก็เลยอยากจะจัดเต็มคลิปยาวๆจุกๆสรุปแบบละเอียดและเสริมตรงที่ในเรื่องอาจจะไม่ได้บอกไว้เข้าไปด้วยเลยแล้วกันครับขอให้ทุกคน enjoy กับคลิปนี้ไปพร้อมกันนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เปิดตอนมาริกกับมอร์ตี้กำลังเดินเล่นหาอะไรฆ่าเวลาอยู่ในสวนสนุกสยองแห่งหนึ่งที่ไม่ได้สร้างความตื่นเต้นอะไรให้กับพวกเขาเลยเพราะสองตาหลานเนี่ยได้ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะมากๆแล้วแต่ว่าอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งในชุดสูทเดินเข้ามาทักพวกเขาหมอเนี่ยแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความกลัวมาจากดาวโลกซึ่งเขารู้จักสถานที่หนึ่งที่จะปลุกความกลัวในใจของทั้งคู่ให้ลุกโชนที่สุดริกกับมอร์ตี้ที่มองหาความท้าทายอยู่แล้วก็เริ่มสนใจแถมที่นั่นยังอยู่ที่โลกด้วยก็เลยพาหมอนั่นติดยานมาด้วยและมุ่งหน้าสู่จุดพิชิตความกลัวทันทีโดยพิกัดที่หมอนั่นบอกมาสุดท้ายมาจบที่ร้านฟาสต์ฟู้ดตอนดึกซะงั้นริกกับมอร์ตี้ก็เริ่มจะหัวร้อนเพราะคิดว่าตัวเองโดนหลอกให้มาส่งเจ้านั่นแต่ก็ช่างเถอะไหนๆก็มาแล้วเข้าไปกินซะหน่อยก็ยังดีริกกับมอร์ตี้เดินเข้ามาในร้านและสั่งอาหารกินกันตามปกติแต่ที่สะดุดใจอยู่ที่พนักงานที่ได้แนะนำว่าให้คิดเงินตอนไหนให้เรียกและถ้าจะมาใช้บริการหลุมโพรงอะนะก็ตามสบายเลยหลุมนั่นมาอยู่ในห้องน้ำชายน่ะตาหลานที่ได้ฟังแบบนั้นก็คิดว่าเนี่ยต้องใช่แน่ๆแล้วก็ไม่รอช้าทิ้งอาหารไว้ที่โต๊ะเดินไปที่หลุมโพรงนั่นทันทีและก็พบกับมันจริงๆด้วยก่อนจะเปิดทีวีดูการสาธิตว่าต้องทำอะไรบ้างโดยใครก็ตามที่ลงไปในหลุมนั่นจะเผชิญกับความกลัวขั้นสุดซึ่งใครก็ตามที่พิชิตความกลัวได้สำเร็จจนไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไปแล้วเนี่ยจะได้ถ่ายรูปติดบอร์ดไปที่ระลึกแถมยังอธิบายด้วยว่าแล้วคุณจะได้อะไรจากหลุมโพรงแห่งความกลัวก็ให้นึกถึงปลาที่ตอดกินเซลล์หนังที่ตายไปแล้วสิปลาได้อาหารส่วนคุณก็จะได้ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเป็นภาวะของการพึ่งพากันและกันใช่ครับมันเป็นวัฏจักรแบบนั้นแหละเพราะงั้นขอให้สนุกกับรูล่ะหลังจากได้ดูเทปปุ๊บมอร์ตี้ก็งงว่าทีวีนี่อยู่มาตั้งแต่ยุคเทปแต่เพิ่งมีรูปแค่3คนเองเนี่ยนะแปลว่ามันต้องยากมากๆแน่มอร์ตี้เองก็แบบสองจิตสองใจว่ายังไงดีแต่ริกเลือกที่จะพิชิตความกลัวด้วยการหนีไปมันซะเลยทว่าเรื่องไม่คาดคิด หรือว่าคิดไว้อยู่แล้วนะก็เกิดขึ้นจนได้มอร์ตี้ที่อยากรู้อยากเห็นสุดๆวิ่งกลับมากระโดดลงหลุมไปซะงั้นและพบกับเหล่าสัตว์ประหลาดจากความกลัวที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของตัวเองซึ่งกำลังจะถูกควักไส้ออกมากินด้วยมอร์ตี้ก็เลยตะโกนเรียกริกแบบสุดเสียงและฮีโร่ที่คอยปกป้องเขาเสมอก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันพอดีริกใช้ปืนยิงพวกนั้นซะกระเจิงและถึงแม้ปืนนั้นจะใช้ไม่ได้ที่นี่เขาก็ยังใช้มือเปล่าต่อยพวกนั้นได้อยู่ดีก่อนจะพามอร์ตี้บินขึ้นมาพ้นจากหลุมนั่นได้สำเร็จแล้วทั้งคู่ก็ถ่ายเซลฟี่กันเป็นที่ระลึกว่าพวกเขาพิชิตความกลัวมาได้แบบชิลๆแต่มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอริกกับมอร์ตี้กลับมาที่บ้านโดยที่เบธก็งงว่านี่มันกลิ่นอะไร อ๋อไม่มีอะไรหรอกตากับมอร์ตี้ขี้แตกกันมานะแต่ก่อนที่จะได้ถามอะไรกันต่ออยู่ๆสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีแสงไฟสีชมพูม่วงที่คุ้นเคยตกทะลุลงมาจากเพดานและเห็นเป็นริกวัยหนุ่มกุมตัวปกป้องไดแอนเอาไว้ก่อนที่ตัวเองจะสลายไปฝากปกป้องเมียของเราด้วยเบสตกใจมากๆที่เห็นแม่อีกครั้งแล้วรีบวิ่งมาดูทำเอาไดแอนงงมากว่านี่ใครเนี่ยเพราะลูกสาวเธอยังเด็กอยู่เลยนี่จนกระทั่งได้ยินชื่อริกแต่ทำไมริกถึงแก่ขนาดนี้อีกเลยเนี่ยซัมเมอร์กดดันให้ริกบอกว่านี่เรื่องอะไรกันแน่ทำไมยายที่ตายไปแล้วถึงกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแบบนี้เนี่ยแต่ริกตอบไม่ตรงคำถามในขณะที่มอร์ตี้ก็ติ้งขึ้นมาได้พอดีว่าเอาล่ะถ้าเกิดเรื่องแบบเนี้ยผมพอรู้อยู่นะนี่เรายังติดอยู่ในหลุมแห่งความกลัวใช่ไหมล่ะและถ้าแบบนั้นก็แปลว่าสิ่งที่เห็นมันไม่จริงเลยเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องกลัวนะสิเว้ยแล้วถ้าไม่กลัวก็ไม่ต้องกลัวโดนกลืนกินยังไงล่ะเรียกว่างงเต็กกันทั้งบ้านว่าริกกับมอร์ตี้มันพูดอะไรกันวะเนี่ยริกก็เลยขอตัวไปปรึกษากับมอร์ตี้แป๊บหนึ่งพอหลังจากริกเห็นไดแอนเนี่ยอยู่ๆต่อมความฉลาดของเขาก็กลับลดลงซะงั้นและคิดว่าจริงๆเราน่าจะออกจากหลุมมาแล้วแหละใครมันจะบ้าซ้อนแผนเพื่อดูดกลืนความกลัวของเราขนาดนั้นซึ่งความจริงมันก็ใช่อะนะนี่สรุปคือสิ่งที่แกกลัวที่สุดคือการที่ตาได้ไดแอนคืนมาและกลับไปมีความสุขเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมแกกลัวตาจะไม่ต้องการแกใช่ไหมมอร์ตี้ซึ่งมอร์ตี้คิดว่าตัวเองโดนดูถูกมากๆทำไมริกถึงคิดแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้กลัวไอ้ทฤษฎีบ้าบอที่ริกตั้งขึ้นมาเลยเพราะงั้นถ้าเป็นแบบนั้นทำไมเขาต้องกลัวด้วยมันอยู่ในใจของริกไม่ใช่เหรอมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะแต่ดูท่าตาก็จะไม่แคร์เหมือนกันแล้วก็รีบวิ่งไปหาครอบครัวซะงั้นระหว่างที่ครอบครัวนั่งกินไอติมกันบทสนทนาของแม่ลูกก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะมีการพูดถึงช่วงที่ไดแอนจากมามันเป็นช่วงที่ริกกำลังประดิษฐ์ปืนข้ามมิติอยู่พอดีแต่เนี่ยมันไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะอันเนี้ยมันเหมือนเป็นพวกแนวย้อนเวลาไม่ใช่เหรอซึ่งแม่ลูกเองก็เข้าใจจุดนั้นดีว่าริกจะไม่แตะต้องการย้อนเวลาเด็ดขาดแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะไม่มีใครรู้นอกจากเจ้าตัวตัวริกเองก็ดูจะไม่สลดเลยสักนิดและดีใจที่ได้เห็นเมียอีกครั้งแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าเนี่ยตัวปลอมก็ตามแถมยังพยายามเรียกร้องความสนใจด้วยการเอาเซรุ่มย้อนวัยมาฉีดให้ตัวเองกลับมาเป็นริกวัย 27 ในตอนนั้นอีกด้วยซึ่งทำให้ไดแอนโมโหมากๆเพราะเหมือนเป็นการล้อเลียนสามีตัวจริงของเธอที่ตายไปแล้วซึ่งตรงนี้ในความเป็นจริงริกคนนี้ก็คือสามีจริงๆของไดแอนนั่นแหละนะเพียงแต่มันอยู่ผิดที่ผิดเวลาและเธอก็เป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นเองหลังจากริกทำเรื่องที่ไม่ควรทำไดแอนก็เริ่มจะหงุดหงิดเพราะเธออยากจะคุยกับลูกสาวเวอร์ชันโตมากกว่าแต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้อ้าวแล้วลูกสาวตัวจริงของเธอไปไหนล่ะสวยแล้วมีเธอข้ามมาที่นี่คนเดียวเหรอสุดท้ายริกก็เลยเตือนสติว่าก็นี่แหละลูกสาวคุณที่จริงพอๆกับคุณนั่นแหละซึ่งก็หมายถึงเป็นพวกตัวปลอมเหมือนกันนั่นแหละนะพวกคุณเนี่ยมันก็แค่ตัวละครในเกมมีแค่ผมกับมอร์ตี้ที่เป็นตัวจริงและถึงเบสคนนี้จะเป็นตัวจริงเขาก็เป็นแค่เวอร์ชันหนึ่งของลูกสาวเราที่อาจจะเป็นตัวโคลนก็ได้เพราะงั้นไม่ต้องแคร์อะไรหรอกซึ่งคำพูดเห็นแก่ตัวของริกเนี่ยทำเอาไดแอนปรี๊ดแตกทำไมถึงไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ นี่ฉันมาแต่งงานกับคุณได้ยังไงเนี่ย คุณมันน่ารังเกียจ บางทีเราอาจไม่เข้ากันตั้งแต่แรกก็ได้นะ คำพูดของไดแอนนั้นจี้ใจดำริกมากๆ แม้เขาจะพยายามอธิบายแล้วว่าชายที่แสนดีคนนั้นน่ะกลายมาเป็นชายแก่ปากดีแบบนี้ก็เพราะวันนั้นวันที่เขาเสียเธอไปนั่นแหละ แต่ก็เหมือนจะไม่มีอะไรดีขึ้น ทุกคนกลับมาที่บ้านด้วยบรรยากาศที่มาคุสุดๆ มาร์ตี้พยายามคุยกับริกถึงทฤษฎีใหม่ๆว่าตกลงตาแค่กลัวจะเสียไดแอนไปหรือเปล่า แต่ริกบอกว่าเรื่องพรรค์นั้นน่ะเขากลัวจนเลิกกลัวไปแล้ว ตาจะรีบง้อเมียกลับมา แกจะได้พิชิตความกลัวที่ตัวเอง รู้สึกว่าจะกลายเป็นไอหมาหัวเน่ายังไงล่ะ ซึ่งมอร์ตี้เองก็รู้ตัวแหละว่าโดนตาทิ้งให้เหงาตลอด แต่ยังไงก็ไม่เก็บเรื่องนั้นมาคิด แม้ริกจะพูดถึงเรื่องนี้เป็นครั้งที่2แล้วก็ตาม ภาพตัดมาที่รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง ไดแอนตื่นขึ้นมาและพบกับหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเดินมาเสิร์ฟ breakfast ถึงหน้าประตู ซึ่งเป็นหุ่นที่ริกทำขึ้นมาง้อ และจะชวนไดแอนไปสวนสัตว์ย้อนความหลังกัน ซึ่งริกเองก็เดินมาซ่อมหุ่นยนต์ที่ขัดข้องพอดี ทั้งคู่ก็เลยได้คุยกันอีกครั้ง ไดแอนบอกว่าเธอคุ้นแขนของหุ่นยนต์นั้นมากๆ ริกก็เลยบอกว่าใช่ เขาใช้แขนของหุ่นเนี่ยสอยโดรนของพวกตำรวจตามความสั่งของรัฐบาลกลางเนี่ยเราก็เลย ได้เจอกันเป็นครั้งแรก ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดเพิ่มเติมให้เรารู้ว่าทั้งคู่เจอกันได้ยังไงนะครับ และในที่สุดไดแอนก็ยอมใจอ่อนและไปสวนสัตว์กับริกด้วย ครอบครัวสมิธเว้นเจอรี่เดินทางมาที่สวนสัตว์ ริกยืนมองภาพสามสาว เมีย ลูกและหลานยืนกอดกันคุยกันอย่างสนิทสนม ช่างเป็นภาพในฝันที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความสุขมากๆ ผิดกับมอร์ตี้เลยที่ไม่ได้แคร์ภาพปลอมๆอะไรนั่น และอยากจะจบเรื่องนี้สักที แต่ดูเหมือนตอนจบนั้นจะไม่มีนะ เพราะริกก็คงไม่อยากให้ภาพเหล่านี้จบลงเช่นกัน ริกได้มีโอกาสกลับมาคุยกับไดแอนเรื่องความหลังกันอีกครั้ง ได้ย้อนความทรงจำได้ทบทวนเรื่องรักที่ผ่านมา ได้กลับไป hang out ด้วยกันจนหัวทิ่มเนี่ยแหละบางความสุขง่ายๆ กับเมียที่ริกตามหา ซึ่งไดแอนเองก็พูดประโยชน์สำคัญระหว่างนี้ด้วย นี่แต่แก ดูเหมือนการเสียฉันไปจะทำให้คุณเจ๋งขึ้นนะ ฉันน่าจะตายให้บ่อยกว่านี้เนอะ ซึ่งตรงเนี้ยริกก็เลยได้ทบทวนอีกรอบว่าไดแอนได้เสียชีวิตไม่มีวันกลับมาแล้วจริงๆ ในทุกๆมิติความเป็นจริงด้วย เนี่ยคงจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ที่ทั้งคู่จะได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ และยังย้อนกลับมาคิดอีกทีว่ามอร์ตี้หลานชายของเรามองว่าผมคงจะกลัวการต้องปล่อยคุณไปมากที่สุด ไดแอนก็เลยบอกว่างั้นคุณก็อย่าสิ ก่อนทั้งคู่จะจูบกันกลางสายฝน โดยมีมอร์ตี้นอนหลับรออยู่บนยาน ภาพตัดกลับมาอีกวันหนึ่งริกในชุดสุดเนียบกำลังยืนส่องกระจกอยู่ มอร์ตี้เดินเข้ามาแล้วต้องตกใจกับภาพที่เห็น ริกตอนเนี้ยหน้าหมองเอามากๆ เพราะจริงๆเขาก็รู้ตัวเองแหละ ว่าถ้ายังอยู่กับไดแอนและไม่ปล่อยเธอไปแบบนี้นะ เขาอาจจะต้องเน่าตายในนี้ก็ได้ แต่ใครสนล่ะ ทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน เพราะมอร์ตี้ก็ห่วงว่าริกจะตาย แต่ริกมันไม่สนซะงั้น แล้วออกไปเดทกับไดแอนต่อ แม้มอร์ตี้จะบอกตรงๆแล้วว่าเขากลัวการที่จะต้องเห็นตาต้องตาย มอร์ตี้รู้สึกเหลืออดแล้วตอนนี้ ริกก็มางอแงอีก เขาเลยท้าทายหลุมโพรงให้ดูดกลืนความกลัวของเขาไป แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเหมือนว่ามอร์ตี้จะไม่ได้กลัวการที่เห็นริกต้องตายแบบที่ปากพูดเลย มอร์ตี้ก็เลยขี่จักรยาน จักระแล้วก็ยานจริงๆกันนะครับบินไปที่ร้านเดนนิสที่หมอนั่นอยู่ทันทีมอร์ตี้เจอกับเจ้านั่นจริงๆและพยายามเค้นว่าเขาต้องทำยังไงถึงจะออกไปจากที่นี่ได้แต่เจ้าปีศาจหลุมโพรงกลับชมมอร์ตี้ว่าเธอเนี่ยกลัวอะไรยากจริงๆนะผิดกับตาของเธอเลยที่เอาจริงก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกขี้กลัวทั่วไปหรอกเว้นเสียแต่ว่าเจ้านั่นมันไม่กลัวความตายซึ่งทำให้ความกลัวของมันอร่อยจริงๆเลยแหละแถมยังบอกอีกว่าริกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหลือล้ำกว่าคนอื่นเพราะเขาฉลาดเกินใครนี่แหละทำให้เขาเข้าใจความสุขที่เกิดจากความรักมากกว่าคนอื่นๆและรู้ดีว่าจุดจบจะเป็นอะไรยังไงหากเรามีความสุขมากๆก็ความสูญเสียยังไงล่ะเพราะความสุขนั้นมันไม่จีรังยั่งยืนสุดท้ายมันก็จะต้องจบลงไม่ว่าจะด้วยโรคร้ายเราเข้ากันไม่ได้หรืออุบัติเหตุสุดท้ายความสุขที่เกิดก็จะจบลงเสมอเว้นแต่จะล้มหายตายจากไปพร้อมกันถ้าไม่นับเรื่องความรักความสุขที่เกิดจากเรื่องอื่นก็เช่นกันสักวันมันก็จะจบลงเสมอซึ่งมอร์ตี้ที่ฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ดูเหมือนเขาจะไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะทำไมคุณถึงไม่ปล่อยผมไปเจ้านั่นบอกว่าปล่อยไปไม่ได้หรอกเพราะถ้าเธอไปอ่ะริกก็จะไปด้วยเพราะงั้นอยู่มันด้วยกันในนี้แหละจนกว่าริกจะยอมรับความสุขและไม่กลัวการมีความสุขอีกต่อไปก็จะตายไปพร้อมกับเมียของมันนั่นแหละเพราะไม่มีวันที่คนอย่างมันนั่นจะยอมมีความสุขหรอกเรียกว่าสวดกันยับยับจนมอร์ตี้ไม่รู้จะทำยังไงต่อดีมอร์ตี้กลับมาที่บ้านและพยายามจะทำทุกอย่างให้ตัวเองรู้สึกกลัวเพื่อจะพิชิตมันแต่ทำยังไงก็ทำไม่สำเร็จสักทีเพราะมอร์ตี้ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นกลัวอะไรกันแน่ขนาดกินแมงมุมเข้าไปทั้งตัวเนี่ยก็ยังไม่กลัวเลยทว่ามันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เจอรี่มองว่าลูกตัวเองเริ่มประหลาดและเริ่มจะถอยห่างตอนนั้นโลกทั้งใบก็สั่นคลอนมอร์ตี้ก็เลยเริ่มจับจุดได้ว่าอ๋อ ที่แท้เขาก็กลัวการไม่ถูกยอมรับนี่เองเพราะงั้นฉันจะต้องทำตัวบ้าๆให้คนไม่ยอมรับสินะซึ่งมอร์ตี้พอรู้แบบนั้นก็ตรงดิ่งไปที่โรงเรียนเลยแล้วยื่นโน้ตใบหนึ่งที่เขียนบอกรักเจสสิก้าให้พวกแก๊งบูลลี่อ่านความคลิ้นของมอร์ตี้เนี่ยทำให้หมอนั่นตะโกนไปทั่วและทุกคนก็หันมารุมล้อมมอร์ตี้และการไม่ถูกยอมรับก็ทำงานอีกครั้งโลกเริ่มสั่นสะเทือนมอร์ตี้ก็เลยยิ้มออกมาแบบนี้ <laughs> เสร็จฉันละไอตัวกินความกลัวแถมยังหนักข้อขึ้นเรื่อยๆมอร์ตี้ได้เดินไปเรียกร้องความสนใจจากคนนั้นคนนี้จนดังไปทั่วโซเชียลในทางอื้อฉาวนะและที่โคตรจะบ้าที่สุดก็คือการเสนอตัวไปขอเล่นละครเวทีแทนคนเก่าที่เจ็บคอยิ่งทำให้มอร์ตี้ไม่ถูกยอมรับมากกว่าเดิมแบบมากๆเลยแหละครับดูเหมือนเขากำลังจะได้ออกจากหลุมโพรงบาร์นี่สักทีนะขณะที่ริกเองก็ยังคงไม่สนใจอะไรเลยนั่งคุยกับไดแอนถึงมิติของตัวเองที่จากมาซึ่งก็สนุกไม่แพ้กันเลยมีการกล่าวถึงตอนคืนล้างบาปด้วยแต่ว่าอยู่ๆไดแอนที่กำลังคุยอยู่ดีๆก็เกิดแผ่นเสียงสะดุดซะงั้นริกก็เลยรู้ทันทีว่ามอร์ตี้มันกำลังจะยึดหลุมโพรงนี้ให้ได้ก็เลยจะตามไปจัดการซะหน่อยภาพตัดมาในวันงานแสดงละครเวที มอร์ตี้ในร่างที่โดนดูดกลืนความกลัวจนหนังแทบติดกระดูกเดินเปลือยเปล่าออกมาทำคนในงานหัวเราะกันระนาวยิ่งทำให้เขาไม่ถูกยอมรับยิ่งกว่าเดิมริกได้เดินเข้ามาเห็นมอร์ตี้ในสภาพใกล้ตายก็เกิดรู้สึกผิดขึ้นมาและจะพามอร์ตี้ออกไปจากที่นี่นั่นหมายความว่าเขาจะต้องจากไดแอนไปอีกครั้งซึ่งไดแอนก็เข้าใจและให้ริกเก็บความกลัวที่จะเสียเธอไปนั้นเอาไว้เถอะเพราะไม่งั้นก็เหมือนเป็นการดึงตัวเธอขึ้นมาฆ่าอีกครั้งนั่นแหละแต่ริกก็ยังสองจิตสองใจในขณะที่มอร์ตี้ก็โดนดูดกลืนเข้าไปทุกทีสุดท้ายริกได้ตัดสินใจคว้าไมค์ขึ้นมาร้องแรปบนเวทีกับมอร์ตี้เพื่อให้หลานขจัดความกลัวออกไปจากจิตใจด้วยการแก้ผ้าด้วยกันแม่มซะเลยทั้งสองได้ฝากสุดยอดโชว์ไว้ให้ทุกคนที่นั่นมีความสุขสุดๆโดยเฉพาะนักเขียนจากนิวยอร์กไทมส์ที่ถึงกับหลั่งน้ำตาในความงดงามของโชว์เปลื้องผ้านี้นี่สินะความงามที่แท้จริงและในที่สุดทั้งคู่ก็ได้รับการยอมรับสักทีมอร์ตี้สามารถเอาชนะความกลัวในแง่ของการถูกยอมรับส่วนริกก็พูดแบบตรงๆว่าเขารู้สึกสมเพชตัวเองที่ทำแบบนี้อีกแล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลูกเวอร์ชันโตและจนมาตอนนี้ก็ยังหลอกตัวเองอีกว่าจะได้กลับมาอยู่กับไดแอนอีกครั้งทว่าสุดท้ายริกก็ move on จากไดแอนสักทีและบอกตรงๆว่าเขามีความสุขมากๆเลยแหละตอนเนี้ยและในที่สุดริกก็สามารถเอาชนะความกลัวที่จะมีความสุขได้สักทีก่อนจะโบกมือลาไดแอนเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อทั้งคู่รู้ตัวว่าตัวเองกลัวอะไรและสามารถพิชิตความกลัวนั้นได้สำเร็จพวกเขาก็หลุดออกมาจากภวังค์และลอยขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จจบสิ้นกันสักทีไอ้หลุมบ้าเอ้ยหลังจากผ่านขุมนรกมาได้ริกได้แต่หันไปมองหลุมนั่นด้วยความโศกเศร้าทำให้มอร์ตี้เริ่มจะกลัวแล้วเพราะเขารู้สึกผิดที่พลาความสุขที่สุดในชีวิตของตาไปและนั่นก็หมายความว่าเราอาจจะยัง พูดไม่ทันจบริกกับมอร์ตี้ก็หลุดเข้ามาอยู่ในภวังค์อีกครั้งเวรละนี่เรายังไม่ได้ออกจากหลุมโพรงนั่นนี่หว่าถ้าเรายังกลัวอะไรบางอย่างอยู่ก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้แหละแต่ปัญหาก็คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากลัวอะไรกันแน่ทำให้ริกกับมอร์ตี้ต้องยืนด่ากันอยู่เป็น10รอบซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่ริกกลัวว่าตัวเองจะรู้สึกผิดกลัวที่จะบอกว่าตัวเองกลัวกลัวจะเสียเงินค่าเบคอนแพงๆเกินไปเรียกว่ากลัวแต่บ้าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดจนวนไปวนมาอยู่ในหลุมนั่นและถ้าเป็นแบบนี้นะมีหวังเราได้เข้าเข้าออกออกหลุมนี่2ซีซั่นแน่ๆสุดท้ายริกกับมอร์ตี้ก็เลยตัดสินใจไม่สนแล้วว่าตกลงแล้วเราจะอยู่ในรูหรือไม่อยู่ในรูกันแน่ช่างมันแล้วแล้วก็พากันนั่งยานกลับมาบ้านซะงั้นริกกับมอร์ตี้เคลียร์ใจถึงเรื่องรูนั่นแต่สรุปทั้งคู่ก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้กลัวอะไรแล้วล่ะว่าตกลงเรายังอยู่ในรูนั่นหรือเปล่ารูก็เลยทำอะไรพวกเขาไม่ได้อีกต่อไปทั้งคู่ต่างแยกย้ายไปทำอะไรของตัวเองริกก็ไปเมามอร์ตี้ก็ไปนอนครุ่นคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาจากตอนแรกก็ดูจะเหม่อลอยคิดอะไรไม่ออกว่าตกลงเขากำลังทำอะไรอยู่แต่สุดท้ายแล้วมอร์ตี้ก็ move on จากทุกเรื่องได้และกลับไปมีความสุขเหมือนที่เคยมีมาเขาได้กลับมา hang out กับครอบครัวได้แอบปลื้มเจสสิก้าเหมือนเดิมและแน่นอนได้ผจญภัยบ้าบอกับริกจนเรียนจบและย้ายเข้าอยู่มหาวิทยาลัยชีวิตของมอร์ตี้นั้นเรียกว่ากราฟขึ้นสุดๆได้เรียนที่ดีๆได้ไปงานแต่งของพี่สาวได้ย้ายบ้านไปอยู่หลังที่ใหญ่โต และได้เข้าทำงานบริษัทเจ๋งๆที่แม้ว่าจะโดนหัวหน้างานด่าก็เถอะแต่เรายังได้เห็นริกในสภาพแก่แบบไม่ไหวแล้วต้องฉีดเซรุ่มย้อนวัยอยู่เรื่อยๆด้วยแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของช่วงชีวิตของมอร์ตี้นั้นก็คือการที่เขาต้องโตมามีหน้าตาเหมือนกับพ่อของตัวเองอย่างเจอรี่เนี่ยสิซึ่งเป็นสิ่งที่เขากลัวและไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในชีวิตเลยและทันใดนั้นที่เขารู้สึกกลัวขึ้นมามอร์ตี้ก็ถูกดึงกลับเข้ามาในหลุมโพรงอีกครั้งไอ้เวรเอ้ยนี่ใช้เวลาเป็น 10-20 ปีในการโตเป็นผู้ใหญ่แต่ดันต้องกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเพราะกลัวโตมาหน้าเหมือนกับพ่อเนี่ยนะช่างเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆริกกับมอร์ตี้ปีนขึ้นมาบนหลุมอีกครั้งมอร์ตี้หมดหนทางไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วมันอาจจะไม่มีทางอยู่จริงๆแล้วก็ได้นะแต่ริกบอกว่ามันต้องมีสิเราต้องผ่านมันไปให้ได้เราคือริกกับมอร์ตี้นะเว้ยตาจะไม่ไปไหนโดยไม่มีแกคำพูดของริกนั้นอยู่ดีๆก็ทำให้มอร์ตี้เอ๊ะขึ้นมาได้นี่ตาพูดว่าไงนะตาบอกว่าเราต้องไปด้วยกันไม่มีใครแทนที่แกได้หรอกมอร์ตี้ เท่านั้นแหละครับมอร์ตี้ก็ฉุกคิดเรื่องใหญ่ที่สุดขึ้นมาได้ให้ตายสิผมรู้แล้วว่าผมกลัวอะไรผมกลัวว่าตาจะไม่พูดแบบนั้นในชีวิตจริงไงผมกลัวมากๆว่าถ้าผมกระโดดลงหลุมแล้วตาจะไม่กระโดดลงมาด้วยผมกลัวว่าตาจะยืนดูอยู่แบบนั้นเฉยๆทั้งหมดนี้ผมรู้แล้วว่ามันคือความกลัวของผมทั้งหมดเลยตาไม่ได้ลงหลุมมาด้วยซ้ำหลังจากมอร์ตี้รู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยเจ้าคนเสพความกลัวก็ขอบคุณมอร์ตี้ที่มอบความกลัวที่จะต้องคอยพึ่งพาริกตลอดไปนั้นมันช่างอร่อยจริงๆและมอร์ตี้ก็สลัดความกลัวนั้นทิ้งไปได้สำเร็จและออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้เรียบร้อยซึ่งมอร์ตี้ฟื้นขึ้นมาก็เห็นริกยืนอยู่บนหลุมจริงๆซึ่งริกเองบอกว่าเขาไม่ได้ลงหลุมไปด้วยนะเพราะหลุมนั้นมันใช้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นน่ะเพราะเราเผชิญความกลัวสองอย่างพร้อมกันไม่ได้หรอกซึ่งเราก็จะรู้ว่าริกเขาไม่ได้ลงหลุมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับมีมอร์ตี้ลงมาแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งพอมอร์ตี้ขึ้นมาเขาก็รู้สึกโล่งใจโล่งอกจนริกถึงกับต้องทักมอร์ตี้ถามริกว่าตัวผมเนี่ยไม่มีใครมาแทนที่ได้จริงๆเหรอริกเองก็ตอบไม่ถูกไม่รู้จะตอบยังไงแต่ยังไม่ต้องตอบหรอกมอร์ตี้โผล่เข้าไปกอดริกด้วยความคิดถึงและเตือนริกว่าอย่าลงไปในนั้นเด็ดขาดนะในนั้นมีแต่เรื่องหลอนจิตประสาทไดแอนก็อยู่ในนั้นด้วยนะตาแต่ไม่ใช่ในทางที่ดีนะซึ่งมอร์ตี้เองก็พยายามเตือนริกว่าอย่าลงไปเลยมันไม่ดีหรอกแต่สุดท้ายริกก็แอบวิ่งกลับมาคนเดียวแต่เขาไม่ได้ลงหลุมไปนะครับเขามองไปที่หลุมนั้นด้วยสายตาที่คลุมเครือว่าตกลงริกเคยลงไปที่นั่นไหมมันลงไปได้แค่คนเดียวจริงๆหรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดก็คือ action สุดท้ายของริกในซีซั่นนี้คือการหยิบรูปของมอร์ตี้ขึ้นมาแล้วปักไปบนกระดานเป็นตัวบ่งบอกว่ามอร์ตี้เคยมาที่นี่อย่างน้อย2ครั้งแน่นอนเพราะครั้งล่าสุดไม่ได้มีการถ่ายรูปกันรูปนี้มาจากครั้งไหนและมอร์ตี้เคยลงไปในหลุมนั่นกี่ครั้งแล้วกันแน่ยังคงเป็นปริศนาให้เราต้องค้นหากันต่อไปในซีซั่นหน้ากับทิศทางที่คลุมเครือและเดาไม่ถูกว่าจะไปทางไหนต่อแบบนี้แหละครับ End Credit ภาพเปิดมาที่มิสเตอร์บูบี้บะโทเจ้าเก่า เขากำลังนั่งหลบมาโกนหนวดอยู่ในถังขยะที่ไหนสักที่หนึ่ง และพูดถึงตอนเปิดของซีซั่นที่ทำเขาเกือบจะไม่รอดด้วยทว่าด้วยความหน้ามืดตามัวที่อยากได้ครอบครัวคืนมามากๆ เขาตัดสินใจทำเรื่องเลวร้ายที่สุด อย่างการขโมยปืนข้ามมิติของริกมา และโดดข้ามมิติไปยังอีกมิติหนึ่งใน end credit ของซีซั่นที่ 3 เพื่อจัดการกับตัวเขาตอนนั้น และเข้ามาอยู่แทนที่แบบที่ริกเคยทำซะเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่เลวร้ายเอามากๆ แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ลูกเมียคืนมานะ เอมี่เดินมาจุ๊บแก้มเขาก่อนเธอจะเดินจากมา ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือทำไมเอมี่ถึงทำสายตาแบบนี้ล่ะ เธอรู้เหรอว่าคนเนี่ยไม่ใช่สามีของเธอจริงๆ หรือสุดท้ายแล้ว เรื่องจะหักมุมว่าเอมี่เนี่ยแหละ คือตัวร้ายที่กัดกินตัวของมิสเตอร์บูบี้บาโทเอง ดูท่าเรื่องของเพื่อนรักคนนี้ก็จะเข้มข้นไม่แพ้พวกริกเลยนะครับเนี่ยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นแหละครับ ทีนี้พวกเรามาถึงช่วงสรุปสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องราวในตอนนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งเราจะขออธิบายแบบรวบรัดเลยละกัน หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ คือเรื่องทั้งหมดที่เราเห็นตลอดทั้งตอนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยนะครับ ทั้งหมดเป็นแค่ภาพในจิตใต้สำนึกของมอร์ตี้เท่านั้น ไดแอนเอ่ยครอบครัวสมิธเอ่ย มอร์ตี้ตอนโตเอ่ยล้วนแล้วแต่เป็นภาพลวงตาจากความกลัวทั้งสิ้น แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆของเขาที่มีต่อริกและทุกคนมากขึ้นนั่นแหละครับ EP นี้เรียกว่ามอร์ตี้ MVP และได้เห็นพัฒนาการของตัวละครนี้ชัดเจนมากที่สุดตอนหนึ่งเลยแหละครับ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสุดท้ายมอร์ตี้ก็ยอมรับสักทีว่าตัวเขาเองเนี่ยกลัวการที่ริกจะไม่ต้องการเขาอีกต่อไปมากๆ สิ่งนั้นมันกัดกินใจเขามาตลอด เพียงแต่มอร์ตี้ไม่ยอมรับเองว่าเขากลัวริกไม่ต้องการขนาดไหน ซึ่งตอนนี้มอร์ตี้ก็ได้ปลดล็อกปมในใจตรงนั้นสักที และ move on จากความกลัวนั้นกลายมาเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาริกอีกต่อไป ในที่สุดมอร์ตี้ก็ก้าวผ่านความกลัวที่จะถูกริกทิ้งได้สำเร็จ ตรงนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อีกข้อหนึ่งคือ ตอนที่ริกพยายามอยู่กับไดแอนให้มากที่สุด และจงใจให้มอร์ตี้เห็นชัดๆเลยว่าเขาโดนดูดกลืนความกลัว จนหน้าเริ่มหมองคล้ำ ไม่มีชีวิตชีวา ก็เพื่อให้มอร์ตี้ตระหนักสักทีว่าเองอ่ะควรจะรู้ตัวได้แล้วนะ ว่าเองเนี่ยกลัวการที่ตาจะทิ้งเองให้โดดเดี่ยวนะแต่สุดท้ายมอร์ตี้มันก็เลือกจะไม่แคร์ไม่ได้มองเห็นจุดนั้นซะงั้นทำให้ผ่านมาครึ่งตอนแล้วมอร์ตี้ยังหน้าพองอยู่เลยเพราะไม่รู้ว่าตัวเองกลัวอะไรกันแน่ และยังเข้าใจผิดในตัวเองมาตลอดอีกด้วย คือริกร่างปลอมในใจพยายามช่วยมอร์ตี้ด้วยการบอกความจริงตั้งแต่แรกเลย แต่มอร์ตี้เลือกจะไม่เชื่อเองเพราะกำลังหลอกตัวเองอยู่ว่าเขาไม่ต้องการริกขนาดนั้น และอีกช็อตหนึ่งก็เป็นช็อตที่กลับมาจากร้านไอติม ริกจะบอกอีกครั้งว่าเขาจะรีบง้อไดแอนกลับมา และทำให้มอร์ตี้รู้สึกโดดเดี่ยว ซึ่งเป็นสิ่งที่มอร์ตี้กลัวที่สุด จะได้พิชิตความกลัว และออกไปจากที่นี่กันสักที เห็นไหมครับ นี่ขนาดริกที่เป็นริกในห้วงแห่งความกลัวนะ เขายังเหมือนมีจิตใจเป็นของตัวเอง และรักหลานมากๆ คอยช่วยเหลือหลานไม่เคยเปลี่ยน นี่สิ ตาสุดที่รักของจริง ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน แต่ริกก็ยังคงหวังดีกับมอร์ตี้เสมอ เพียงแต่เป็นคนที่ปากแข็งมากๆ ก็เท่านั้นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของสรุปตอนจบแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องราวเพิ่มเติมแบบลึกซึ้งมากกว่าเดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นตอนจบที่อาจจะไม่ได้หวือหวาตูมตามเหมือนกับซีซั่นก่อนๆ แต่ก็กินใจและเดือดไม่แพ้ซีซั่นอื่นเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยให้รองจากตอนที่สู้กับ Rick Prime เลย ชอบมากๆ ที่เราได้รู้จักตัวละครมากขึ้นแบบนี้ ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก ก็ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยแหละครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอด แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ